โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาสอน วิธีทำโรลเลอร์ 9 มิลนะฮะ ให้มันลื่นกว่าปกติ เริ่มมาเลย เรามี 9 มิลนะครับ 950 นะฮะ กับอันนี้คือลูกปืนโรลเลอร์ 520 นะครับ ปกติเนี่ยมันจะเป็นบูชใส่ข้างในนี้นะครับ บูชประกบบนล่างนะ ประกบตรงนี้บนล่าง นี่นะประกบบนล่าง ก็จะหมุนแค่ข้างนอกอย่างเดียว ครับ ก็จะลื่นในระดับหนึ่งแหละ ถ้าเรา run นะ อันนี้เรามาทำ อันนี้ทำนานแล้วแหละแบบใหม่นะ แต่ว่าคนไม่ค่อยใช้กัน ไม่ค่อยรู้กันนะครับ ก็เลยมาทำให้ดูกัน นี้เราก็เอาลูกปืน 9 มิลนะครับ 5 มิลกับ 9 มิลมาซ้อนกัน นี้ แล้วก็ กดลงไปนะ เนี่ย กดไป กดมาอย่างเงี้ย ไปเข้าไปอย่างนี้ ครับ อันนี้คือ ข้อดีคือมันลื่นครับ ข้อเสียคือเราต้องใส่จาน นะครับ เราก็กดให้มันอยู่ตรงกลางนะ ตรงกลาง มันอยู่ตรงกลาง เราใส่มันจะไม่ฝืดนะครับ ไม่ฝืด โอเค เราก็ลองดู ใส่จานก่อน เวลาใส่นะครับ ใส่จานก่อน ปึ๊บ ใส่จานก่อนฮะ เราก็ใส่ จานนี่คือแหวนอีแปะนะ แหวนอีแปะ แปะแบนๆนะ แปะแบนๆ แล้วก็ ใส่จานโรลเลอร์นะครับ จานโรลเลอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนเข้าไป 9 มิล นี่ฮะ ปืน แล้วก็ตามด้วยจานครับ ก็ลองหมุนดู ก็จะลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่แหวนเข้าไปอีกตัวหนึ่ง กันหลุดนะครับ เวลาใส่กับ โรลเลอร์เนี่ย ใส่กันชนเนี่ยก็คือรูนอกสุดเนี่ยก็คือ 9 มิลนะ แล้วก็ 13 แล้วก็ 19 นะครับ ไล่มา 9 มิลแล้วก็ใส่รู 9 แล้วก็ยึดน็อตตัวเมียเข้าไป ลองยึดน็อตดูว่ามันแน่น ลองยึดแน่นดูว่ามันลื่นหรือเปล่านะครับ นี่เราทำเป็นกันชนหน้านะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองยึดดูก่อนว่ามันได้หรือเปล่านะ เนี่ยลื่นนะ ฟังเสียง ฟังเสียง ได้ยินเสียงไหม ปืนนะ นะครับ ประมาณนี้ ไปลองทำได้นะ ใช้ได้หมดนะครับ ที่เป็นรูใน 5 มิล ใช้ได้หมด ลื่นมากๆ ก็ standard คุณก็จะลื่นกว่าเขานะครับ โอเค ไปลองทำกันดูนะ